น้องเบ็คกี้คะวันนี้มาร่วมเป็นนางสงกรานต์
เออใช่ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะแล้วเป็นเกียรติมากๆค่ะต้องขอบคุณไอคอนสยามที่ให้หนูเป็นหนึ่งในนางสงกรานต์คือตื่นเต้นมากๆตั้งแต่รู้ว่าหนูได้ถูกเลือกก็คือจะได้ใส่ชุดไทยแล้วเหรอตื่นเต้นจังเลยค่ะใช่ก็นับวันรอวันนี้ค่ะ
เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่แบบว่าสวมแบบชุดไทยแบบเต็มขนาดนี้
ใช่คือจริงๆตอนเด็กๆอ่ะเคยสวมมารอบนึงแต่ว่าไม่ครบเครื่องขนาดนี้แต่ว่าวันนี้คือโห
เต็มเลยสวยงามมาก
มาทั้งตัวเลยค่ะสวยไหมคะ
และเรียกได้ว่าวันนี้มูลค่าชุดก็20กว่าล้านบาทเลยทีเดียว
อุ๊ย
เออรู้ไหมว่าวันนี้เราเป็นนางสงกรานต์ชื่ออะไรเดี๋ยวให้พี่ๆบอก
มโหเทวีปะคะ
มาโห
มโหเทวีมโหธรเทวี
อ่าแล้วก็คือปีนี้เป็นปีที่ได้ร่วมงานสงกรานต์ครั้งแรกไหม
ใช่ อะไรนะคะ
เป็นปีที่ได้ร่วมงานสงกรานต์ครั้งแรกไหมเอ่ย
ใช่ใช่ค่ะปกติไม่เคยได้มาร่วมเลยค่ะก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากจริงๆค่ะ
แล้ววันนี้แฟนๆก็คือเสียงเชียร์แบบโอ้โห
น่ารักน่ารักมากแต่จริงๆก่อนหน้านี้หนูเห็นว่าทุกคนแบบ นับวันรอเหมือนหนูเลยนะแบบโอ้อีกแค่5 วันจะเบ็คกี้จะเป็นมิสสงกรานต์แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคนที่มาหาแล้วก็ทุกคนที่ช่วยปั่นเทรนด์ด้วยค่ะ
เขาบอกว่านางสงกรานต์หรือนางฟ้า
อุ้ย เป็นทั้งคู่ได้ปะล่ะคะ
เอออ่ะอย่างนี้เนี่ยชวนดีกว่าค่ะชวนให้แบบว่าแฟนๆเนอะมาเที่ยวที่ไอคอนสยามเป็นนางสงกรานต์
ใช่ ก็เดี๋ยวจากวันที่ 10 ถึง 16 ของเดือนนี้นะคะ ก็จะสามารถมารับชมดูนางสงกรานต์อีกมากมาย แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตทุกๆวันเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมา have fun แล้วก็จอยกันนะคะ หรือว่ามาเล่นน้ำก็ได้นะคะ น่าเล่นมากๆ หนูอยากไปเล่นเลยนะคะ แต่ไปเล่นไม่ได้ค่ะ
เอ๊ะถามจริงๆตอนที่แบบว่าเราสวมชุดนี่คือเราแบบรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นทุกขั้นตอน คือ เขาเรียกว่าอะไรนะคะนุ่งสดปะคะ แบบ
พี่ก็ไม่รู้
นุ่งสดแล้วก็แบบเย็บเย็บเย็บทุกแล้วก็
ใช่
detail หมดเลยสวยมากๆแล้ว <laughs> อันนี้ก็โอ้โหแบบทุกอย่างคือ plan มาหมดแล้วค่ะสวยมากๆค่ะ
อ่าฮะอย่างที่ออกไปเมื่อกี้ก็คือแบบว่าโหโซเชียลถล่มทลายมาก
อะไรนะคะ
รูปอะที่เรารูปชุดที่เราออกไปอะโซเชียลถล่มทลายมาก
จริงเหรอคะยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวต้องไปไล่ตามดู
โอเคโอเคเดี๋ยวไปดู
อ่าไหนๆแล้วก็คืออวยพรสงกรานต์ให้แฟนๆหน่อยค่ะ
อวยพร
อวยพรสงกรานต์ให้แฟน
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ enjoy ขอให้ใช้วันสงกรานต์เป็นวันพักผ่อน รักษาสุขภาพนะคะแล้วก็ขอให้มีรอยยิ้มในทุกๆวันนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ ช่วงนี้ร้อนมากๆ แล้วก็ฝุ่นเยอะ ต้อง take care ตัวเองเยอะๆนะคะ น้องเบคเป็นห่วงมากๆเลยค่ะ
แอบบอกเลยว่าแฮชแท็กเราคู่อันดับหนึ่ง
จริงปะ
เทรนด์ทวิตเตอร์แล้ว
ปะ อ่าน่ารักมาก
ขอบคุณแฟนๆหน่อยไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจที่ทุกคนตื่นเต้นไปกับหนู
โอเค อ่ะอัปเดตงานหน่อยค่ะอัปเดตงานของเบ็คกี้หน่อย อัปเดตงาน
อัปเดตผลงานหน่อยค่ะ
ขอโทษที่เสียงดัง
<laughs> ไม่เป็นไรเลยค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ถ่ายทำยูเรนัส2324นะคะ ก็เป็นภาพยนตร์กับพี่บีนนะคะ แล้วก็มีปิ่นภักดิ์ที่เป็นซีรีส์ค่ะ ก็จะเป็นละครพีเรียด แต่ว่ายูเรนัสเหลืออีกไม่กี่คิวแล้ว ก็น่าจะได้ดูเร็วๆนี้ ส่วนปิ่นภักดิ์ก็รอติดตามไปก่อนนะคะ แต่ว่าตั้งใจตั้งใจมากๆเลยค่ะ
มีส่วนไหนที่ยากไหมคะสำหรับทั้งหนังแล้วก็ซีรีส์อ่ะหนังก่อนหนังก่อน
เอาหนังก่อนใช่ไหมคะ หนังรู้สึกว่าหนักที่ร่างกาย physical เลยค่ะ เพราะว่ายัง spoil ไม่ได้นะคะ ว่าต้องไปเจออะไรบ้างในเรื่องนั้น แต่ว่าโหร่างกายต้องฟิตมากๆ ไม่งั้นไม่ผ่านแต่ละวันแน่นอน หนูต้องอัปเกรดฟิตเนสตัวเองสุดๆเลยค่ะ
เราต้องไปทำอะไรให้แบบว่าเราแข็งแรงขึ้นไหม
ออกกำลังกายเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่งั้นไม่ผ่านแต่ละวันแน่ๆ เพราะว่า physical fitness ตัวเองต้องแข็งแรงจริงๆค่ะ
อันนี้ถ่ายหนังหรือว่าไปกีฬาไปกีฬา
ต้องรอดูนะคะ เพราะว่าหนูเชื่อว่าทุกคนไม่คิดว่ามีสิ่งนี้แน่นอน
อ่าได้ข่าวว่าอยู่ในช่วงมีถ่ายแบบซีนอวกาศด้วย
อ่าใช่ใช่ของฝั่งพี่ฟีนก็จะเป็นซีนอวกาศใช่ไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
แต่ว่าน้องเบคจะเป็นอยู่ใต้น้ำ
อ่า
แต่ part ใต้น้ำของเบคก็ถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วเหลืออีกนิดเดียวที่ต้องเก็บตก แต่ว่าน่าตื่นเต้นมากๆทุกทุกครั้ง แล้วเมื่อวานอ่ะหนูก็เพิ่งไปจอยขึ้นสลิงนิดหน่อย
เฮ้ยจริงเหรอ
ปวดตัวมากค่ะ <laughs> ใช่แต่ว่าชอบชอบนะคะ ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ทุกวันเลยค่ะ
แสดงว่าคือถ่ายเรื่องนี้คือเราต้องแบบแข็งแรงตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่แบบห้ามป่วยเลยค่ะ
แล้วเรามีแบบว่าต้องแบบว่ากินอะไรหรือว่าแบบพักผ่อนอะไรยังไงบ้างไหมให้เพียงพอไหม
จริงๆเรียกว่ามีเวลานอนตอนไหนก็นอนเลยค่ะ เช่นในรถชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็คือถือว่าเป็นประโยชน์ค่ะ
เก็บพลังเก็บพลังก่อน
เก็บพลังให้ที่สุดกินเยอะๆ แล้วก็ make sure ทั้ง mental กับ physical health แข็งแรงค่ะ
แล้วกับพี่ฟรีเป็นยังไงบ้างที่เข้าซีนด้วยกันแล้ว
เมื่อวานน่ะเหรอคะ <laughs> ปวดตัวทั้งคู่เลยค่ะ <laughs> ใช่ก็ต้องคอย support กันต้องช่วยกันนะคะ เพื่อจะผ่านซีนได้ค่ะ
โอเคอ่ะแล้วสำหรับคุณพักล่ะ
โอ้โห
อ่า
ปิ่นภักดิ์หนูว่าภาษาหลักๆเลยนะคะสำหรับหนูเพราะว่าอันนี้เป็น character ที่พูดเยอะมากๆแบบเป็นคนที่ชอบมีความคิดของตัวเองเยอะมากๆแล้วก็บทก็จะแบบเนี้ยเราก็ต้องมานั่งไฮไลท์แบ่งวรรคแบ่งคำเงี้ยเพราะว่า
อ่า
เรารู้สึกว่าปกติที่เราแบ่งๆอ่ะมันไม่มันภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมันไม่เหมือนกันก็ต้องมานั่งตึ๊ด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 หรือว่ามีเวลาว่างก็จะไปหาคุณครูหรือผู้กำกับก็ถามว่าหนูเข้าใจอันนี้ถูกหรือเปล่าอันนี้โอเคหรือเปล่าเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยภาษาเริ่มเข้าปากแล้วเริ่มคล่องแล้วแต่อาจจะต้องระวังเรื่องการจังหวะพูด
อ่า
ที่มันไม่เหมือนของภาษาอังกฤษ
แสดงว่าตอนนี้คือภาษาไทยภาษาอะไรตรงนี้เรา เลเวลเท่าไหร่ละเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่าคิดว่าถ้าผ่านเป็นพักได้ก็คือสุดๆสุดๆอยู่เพราะว่าบทที่เจอมาคือ ภาษาไทยวันละคำอะค่ะ
วันนี้เราจะสอนภาษาไทยวันคำว่าอะไรดีคะ
วันละคำหมอวันนี้อะไรดีอะคะ
เออวันนี้คำว่าอะไรดี
มีคำอะไรที่แปลกๆที่รู้สึกว่าเออแบบเซอร์ไพรส์เราอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่เคยได้ยินมาก่อน
โอ้
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
มีอะไรแบบว่าโอ้มีคำนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
มีซีนหนึ่งที่พูดถึงผ้าเยอะมากๆอะแล้วหนูแบบ ฮะ มันเกี่ยวเข้ามาในแบบ เราได้ยังไงแบบมันแต่มันเป็น metaphor
อ่า อ่า
ใช่ก็รู้สึกว่าอันนี้นะอยากให้ทุกคนรอดู
บางทีอาจจะไม่ใช่แค่เบกกี้นะพวกเราเองอาจจะแบบไม่รู้จักคำนั้นด้วยซ้ำ
ยังไม่ ใช่จริงๆหนูคุยกับพี่ๆนักแสดงทุกคนนะเขาบอกว่าหนูเล่นได้ไงอะยากมาก <laughs> จริงพี่จริง
ถ้าเกิดว่าผ่านตรงนี้ปุ๊บ skill ภาษาไทยรับรอง
ใช่ใช่หนูว่าภาษาไทยก็ ขึ้นมานิดหน่อย
โอเคฝากให้แฟนๆรอติดตามทั้งซีรีส์แล้วก็
ใช่ค่ะฝากทุกคนรอติดตามนะคะทุกคนตั้งใจหมดทั้ง ข้างหน้าและเบื้องหลังทุกคนตั้งใจมากๆค่ะ
เพิ่งมีลูกใหม่โชว์หมาน้องหมาตัวใหม่
อ้าวโบบ้าเหรอคะ
ค่ะทำไมถึงตั้งชื่อนั้น
<laughs> น้องเหมือนชานมไข่มุกอะ
ของโปรดเรา
เนาะ ใช
เหมือนเม่ชานมเหรอ
ใช่
ไม่ไข่มุก
ใช่ใช่เหมือนไหมคะเห็นแล้วเห็นแต่ว่าแฟนๆจะชอบแซวว่าน้องเหมือนน้องวัวค่ะ
อ่า
เออ
แต่น้องน่ารักมากแต่ว่าสนแล้วก็กำลังคันฟันกัดทุกอย่าง
ส้นเหมือนเจ้าของหรือเปล่า
เจ้าของไม่สน <laughs> แต่ว่าล่าสุดเหมือนโบของ slipper หนูอะหายไปข้างนึง กำลังตามสืบอยู่น้องตัวไหน
ลงลงท้องน้องไปหรือยัง
ไม่ได้นะ
โอ้โบใหญ่นะท้องน้องยังเล็กอยู่เลย
เออเราไปแบบว่าหลงเสน่ห์เจ้าอะไรนะ
จริง
โบบ้าใช่ไหมคะ
โบบ้าตรงไหน
ก็คือจริงๆอยากให้มีบอลบอลมีเพื่อนตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะมีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าแบบเราไปทำงานทุกๆวันอยากให้น้องมีเพื่อนก็เลยลองไปดูแล้วก็น้องตัวนี้คือแบบ ดึงดูดหนูสุดๆเลยอะหนูจับแต่ตัวนี้เราไม่จับตัวอื่นเลย
สตาร์ต้องการ
ใช่
ทำไมเบกกี้ถึงเลือกสายพันธุ์นี้ตลอดเลย
ให้เหมือนบอลบอลไปเลย <laughs> ใช่
เออ
มาเป็น family จะ
อยู่ด้วยกัน
เออ
มีอาการหมางอกไปเรื่อยๆไหม
มีอีกใช่ไหม
จะมีงอกต่อไหม
พอมีโบบ้าแล้วก็อยากมีอีกค่ะแต่ว่า รอก่อนละกัน
แต่หลายคนบอกโบบะที่เหมือนโบบะเลยนะ
<laughs> โบ
เพราะว่าเขาจะมาจังหวะซิทคอมเวลาคุณไลฟ์ตลอดเวลา
จริงๆแล้วแบบ หนูต้องให้น้องแบบ meditation อะอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบ โบบ้านิ่ง ถึงจะนิ่งอะไม่งั้นกัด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 น้องคันฟัน
สงสัยจะต้องเป็นอะไรนะโบ
โบบะ
family แล้วล่ะ
หนูว่าจะพาไปโรงเรียนหมาสักหน่อยเพราะว่ายังเด็กอยู่บอลบอลไม่ได้แหละแต่ว่าโบบ้าน่าจะได้
อยากให้น้องทำอะไรได้
แค่ basic เลยอะ <laughs> เอาที่ basic เลยเออ
อย่างน้อยต้องไม่กัด
กิน
ไอ้นี่แล้วใช่ไหมริบบิ้น
นอน
<laughs> ต้องไม่กัดริบบิ้นก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็เชื่อฟังให้เชื่อฟังนิดหน่อยเพราะว่าน้องซนมากๆเลยหนูกลับมาจากทำงานคือวิ่งต้องวิ่งเล่นกับน้องก่อนนอนทุกวัน
โอ้ยอย่างนี้เราก็ได้ออกกำลังกายก่อนนอนด้วย
ก็จริงก็จริงค่ะใช่
เรียกได้ว่าช่วงนี้ happy คูณสองเลยปะคะเพราะมีสองตัว
ใช่น้องคือมา fulfill แบบ fulfill ตัวเองมากๆแล้วก็เดี๋ยวจะเนี่ยสงกรานต์จะพาน้องไปทะเล
อ่า
ใช่ก็จะไปเบรกกับครอบครัวแล้วก็พาน้องหมาไปด้วย
งานนี้เราก็จะได้เห็นรูปสวยๆด้วยหรือเปล่า
อ๋อแน่นอนเราติดตามค่ะ
แฟนรอแล้ว
<laughs>
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
โอ้บ้า